กระบะสี่ประตูรุ่นยอดนิยมนะคะ กับรุ่นนี้เลย Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ G Prerunner เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ ขับ สอง นะคะ ได้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงไปเลยนะคะ แล้วก็ดูกระจังหน้าอยากให้ดูด้านหน้าซะก่อนนะคะ กระจังหน้าเขาค่อนข้างสวยเลยนะ ไฟหน้า Daylight Projector ด้วยนะคะ ไฟหน้าค่อนข้างใสแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของไฟตัดหมอกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ คันนี้แม็กสวยๆ ยางเบิกใหม่ปี ยี่สิบห้า เลยนะคะ เป็นยางของยี่ห้อกู๊ดเยียร์นั่นเองนะคะ ดูตาซุ้มล้อด้านในเขาเห็นไหมสวยมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ คันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีมีเป็นโครเมียมนะคะนั่นเองนะคะ หรือว่าบนหลังคาเขานะคะ ก็จะมีราวหลังคาที่แต่งมาเพิ่มนะคะ ความเดิมของเขานะคะ อยากให้ดูตรงในส่วนของกระจกนะคะ กระจกเดิมโตโยต้าแน่นอนนะคะ คันนี้ได้รถสีน้ำเงินนะคะ สีโดยรวมประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้สีเดิมบางสนิทเลยน็อตไม่ขยับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ราคาเราขายอยู่แค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองด้วยนะคะฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาท เจ็ด ปีตลอดสัญญาได้เลยนะคะ สนใจมาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งรถให้ด้วยนะคะ โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีกล้องหลังที่ติดจากโรงงานให้แบบนี้ด้วยก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็เวลาเอาฝากระบะหลังลงนะคะ ใช้มือเดียวก็ได้นะคะคันนี้ก็คือมันไม่ค่อยหนักมากมันจะมีตัวซับนั่นเองนะคะสำหรับรีโวรุ่นใหม่อะเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ความเดิมของเขา ดูรอย mark ของเขาเห็นไหม mark เดิมๆนะคะ แล้วก็ ซี แอล เห็นไหมของเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ดูตามซอกอันนี้ให้ดูแบบเดิมนิดนึงนะคะอ่าให้มันข้างในเห็นไหมไม่มีผุไม่มีสนิมแน่นอนนะคะ หรือว่าตรงนี้ก็จะเป็น ซี อาร์ ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาร์คเดิมๆเห็นไหมคะ แล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆหัวน็อตก็กลมๆคันนี้มี roll bar ด้วยแต่ง roll bar มาเพิ่มนะคะ ให้เป็นทรงคล้ายๆทรงเมกันนั่นเอง roll bar เขาอะนะคะแม็ก liner ด้านหลังก็สวยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราปิดตรงนี้นะคะ ยกขึ้นยกลงง่ายมากๆเลยมือเดียวนะคะ แล้วก็จะมีบันไดหลังด้วยนะคะ ช่วงล่างนะคะ ให้ดูช่วงล่างนิดนึงนะคะ ช่วงล่างค่อนข้างสวยเลยนะคะ ไม่มีผุนะคะ ไม่มีสนิมแน่นอนนะคะ และที่สำคัญยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นด้วยนะคะ ดูเส้นๆยางอะไหล่ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ช่วงล่างขับแน่นแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยๆขับสดแน่นอนนะคะ และที่สำคัญได้รถมือเดียวป้ายแดงด้วยได้ body เดิมๆนะคะ ถ้าใครชอบ body เดิมๆนะคะ รถไม่เคลียร์สีนะคะ แนะนำคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนได้เป็นตัว Revo สี่ประตูเกียร์ออโต้อีกต่างหากขับสูง เป็นตัวท็อปของขับสองนั่นเองนะคะ ได้ สองจุดสี่ จี ไปเลยนะคะ ออปชั่นก็ค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็ท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีบันไดข้างทั้งสองฝั่งแบบนี้ด้วยนะคะ มีคิ้วล้อแต่งขึ้นมานะคะ อีกสี่ฝั่งด้วยแบบนี้ดูหน้าเขาโอ้สวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะคันนี้ก็จะได้ในส่วนของกระจกนะคะปรับไฟฟ้านะคะกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะแล้วก็ความเดิมของเขานิดนึงละกันเนาะเดี๋ยวนี้ให้ดูนะคะหัวน็อตเห็นไหมอันนี้เข้ามาดูชัดมากเลยนะคะหัวน็อตไม่มีไขเลยนะคะด้านบนหรือว่าด้านล่างหัวน็อตเหล็กเขาแบบนี้นะคะและในส่วนของคันนี้นะคะสครับเพจเขาก็จะมีไฟนะคะอันนี้ก็ตกแต่งมาเพิ่มด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะหัวน็อตนะคะเดิมๆเห็นไหมใสๆเงาเดิมๆโรงงานของเขาเลยนะคะก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้เลยอย่างนี้นะคะของเดิมโรงงานแน่นอนนะคะหรือว่าตรงนี้ถ้าปกติแล้วถ้าน็อตไม่ไขเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็จะรอยอาร์คเดิมๆของโรงงานแน่นอนนะคะนี่เราก็ให้ดูสดๆกันแบบนี้เลยเห็นไหมคะอันนี้เราก็ไปดูภายในกันเหมือนเดิมนะคะอยากให้ดูตามซอกข้างในนะอันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะคะดูซอกข้างในหัวโน้ตหัวน็อตเดิมแน่นอนรถคันนี้ไม่มีจมน้ำแน่นอนเราการันตีเรื่องนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะได้คนขับนะคะคันนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยสำหรับคนขับนะคะอันนี้เลื่อนหน้านะคะถอยหลังนะคะหรือว่าจะเอนหลังนะคะเอนขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะดูเบาะค่อนข้างสวยเลยได้เป็นเบาะหนังสีดำอีกต่างหากนะคะสภาพค่อนข้างดีเลยนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะอันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยอยากให้ดูรอยพวงมาลัยเขาสวยมากนะคะเนียนเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากเลยนะคะคันนี้วิ่งอยู่แค่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองการันตีเลขไมล์ให้ด้วยนะคะและที่สำคัญอยากให้ดูตรงนี้ อ่าอันนี้เป็นรอบที่เจ้าของเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเมื่อเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดนั่นเองนะคะเปลี่ยนรอบ แปดหมื่นห้าพัน ก็จะได้รอบอีกทีคือ เก้าหมื่นห้าพัน โอ้โหเห็นไหมคะอันนี้การันตีเลขไมล์แน่นอนนะคะมีการดูแลซ่อมบำรุงค่อนข้างถึงด้วยนะคะในส่วนของเครื่องเล่นกันบ้างดีกว่านะคะอันนี้ก็ กดไปเลยนะคะเครื่องเล่นของเขาเนาะก็จะมีในส่วนของ Navigator นะคะหน้าจอวิทยุทัชสกรีนนั่นเองนะคะหรือว่าจะมีในส่วนของเครื่องเล่นต่างๆก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธผ่านมือถือได้นะคะหรือว่าเราจะปรับในส่วนของการเล่นนะคะทางนี้ก็ได้นะคะในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเห็นไหมคะ อันนี้ก็ ปรับได้ด้วยเช่นเดียวกันเห็นไหมคะอันนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะแล้วก็เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะคะใส่เกียร์ R นะคะก็จะขึ้นจอถอยแบบนี้นะคะชัดแจ๋วเลยนะคะโอ้โหค่อนข้างออปชันก็ค่อนข้างดีนะสำหรับคันนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของช่องแอร์ทั้งสองฝั่งของเขานั่นเองนะคะ คันนี้นะได้เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะแอร์ดิจิตอลของเขาเนี่ยตรงนี้ก็เป็นการเปิดแอร์นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเปิดเป็นในส่วนของลมแรงนะคะอันนี้แอร์เย็นทั่วคันแน่นอนนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ power outlet นะคะก็จะมีสองฝั่งนะคะช่องเสียบ ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็มีเสียบด้วยนะคะหรือว่าจะมีช่องวางแก้วด้านหน้านะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับสองนะคะก็จะมีปุ่ม Eco นะคะแล้วก็มีปุ่ม Power Mode นั่นเองนะคะเวลาเหยียบเร่งแซงนะคะเหยียบค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็จะมีตรงกลางนะคะก็จะมีคอนโซลกลางนะคะที่วางพักเท้าแขนแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นช่องเก็บใส่ของอย่างนี้ก็ได้นะคะตรงนี้ก็จะมีนี่ power outlet ตรงนี้ด้วยนะคะอ่าช่องเสียบนั่นเองอันนี้เหมือนเป็นปลั๊กอ่าไม่ใช่ power outlet เป็นปลั๊กเสียบนั่นเองนะคะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะในส่วนของช่องเสียบของเขาเนาะ ด้านบนหลังคานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสองด้านหน้านั่นเองนะคะ อันนี้ช่องเก็บใส่ของใส่แว่นนะคะ แล้วแต่ความสะดวกเราได้เลยตรงนี้นะคะ เรามาดูฝั่งคนนั่งด้านหน้ากันต่อนะคะ ในส่วนของคนนั่งด้านหน้าให้ดูความเดิมหัวน็อตเขาก่อนนะคะ ดูหัวน็อตใสมากนะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ หรือว่าจะเป็นข้างประตูแบบนี้นะคะ หัวเหล็กของเขาของเดิมโรงงานแน่นอนนะคะแล้วก็จะมี scuff plate นะคะ scuff plate ตรงนี้อันนี้ก็จะมีไฟนะเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมคะ อ่ะอันนี้ก็จะมีไฟนะคะ scuff plate นั่นเอง หรือว่าจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะคะ หัวน็อตเดิมๆเลยเห็นไหมคอนโซลหน้านะคะบอกเลยว่าอยากให้ดูใกล้ๆนะคะคอนโซลหน้าสวยมากนะคะร่องรอยค่อนข้างน้อยนะคะคันนี้สภาพสวยสภาพนางฟ้ามากๆเลยนะคะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆ ก็จะมีเก๊ะบนนะคะ หรือว่าก็จะมีเก๊ะล่างตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีประกันเหลืออยู่ด้วย แต่ว่าจะเป็นประมาณชั้นสองชั้นสามธรรมดานั่นเองนะคะ ในส่วนของประกันพรบภาษีไม่ขาด มีเล่มพร้อมโอนเลยสำหรับคันนี้นะคะ ได้รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะ ไมล์แค่หลักหมื่นโลเท่านั้นเองนะคะ หาใช้งานคันนี้คุ้มแน่นอนนะคะ อยากให้ได้รถสวยๆไปใช้กัน แล้วอยากให้ดูเบาะหนังอย่างที่บอกไป เบาะหนังสีดำเขาเนี่ย ตึงมากนะคะ เบาะหนังค่อนข้างสวยเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดเลยนะคะสำหรับรถคันนี้เลยด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแอร์ด้วยนะ ด้านหลังนะคะ แอร์อยู่ตรงนี้ด้านเองนะคะแอร์เย็นแน่นอนนะคะ คนหลังก็นั่งสบายเนาะอันนี้ก็จะเป็นช่องเกี่ยวของนั่นเองนะคะ ก็มีน้ำหนักประมาณสี่กิโลนะคะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ก็วิธีใช้ก็ดึงอย่างนี้แล้วก็ปิดอย่างนี้นั่นเอง แล้วก็มีช่องใส่เอกสารทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้ดูเบาะด้านหลังนะคะ เบาะคนที่ด้านหลังเนี่ยเหมือนแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะคะ ค่อนข้างเนียนเลยนะคะแล้วก็จะมีที่พักตรงกลางแบบนี้นะคะ มีช่องวางแก้วด้วยให้แบบนี้เลยนะคะ โอ้ค่อนข้างสวยเลยนะคันนี้สภาพดีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแผงประตูประตูเขานะคะ ก็เนียนเลยนะคะเนี่ยรอยน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็บนหลังคาเขาก็สะอาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะ ดูความเดิมของเขานะคะ สติกเกอร์สองจุดนะคะรอยองค์รอยอาร์คนะคะ ก็ของเดิมแน่นอนนะคะ ฝาเดิมโตโยต้านะคะ นี่อันนี้นะคะปีตาโตโยต้าหัวน็อตนะคะ ให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ หัวน็อตหรือว่าซอกข้างในนะคะ ซอกเดิมแน่นอนนะคะ อยากให้ได้มาดูแก้มซ้ายก็ของเดิมนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะคะ นี่ตัว R เห็นไหมคะ R คานหน้าเดิมแน่นอนนะคะ เหล็กนะคะโตโยต้าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ตัว L นะคะ หรือว่าข้างขวานะคะ แผ่นเพจเพจเดิมแน่นอนนะคะ มีมอกนะคะ ซอกด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็หัวน็อตน็อตไม่มีไขนะคะ ให้ดูเครื่องกันต่อนะคะ อยากให้ดูเครื่องนิดนึง เครื่องรถหลักหมื่น ดูห้องเครื่องเขาจะต้องขาวขาวใสๆเหล็กใสๆแบบนี้เลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆ และที่สำคัญนะคะ เครื่องคันนี้ได้เครื่องเดิมโรงงาน เครื่องไม่มีแกะแน่นอนนะคะ แล้วก็มีรอย mark เห็นไหมคะ เนี่ยจะเห็นชัดเลยเห็นไหมคะ มีรอยมงรอย mark ของเขาของเดิมที่ยังเห็นชัดอยู่แบบนี้ เห็นไหมคะ รอย mark เดิมๆนะคะ ห้องเครื่องใสๆนะคะขาวๆแบบนี้เลย และที่สำคัญนะคะ ขับใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะคะ โอ้โห รถสวยสภาพดีแบบนี้นะคะ ได้รถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะ มาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานคร หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ หก สาม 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 สี่ ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ